คลิปนี้เป็นคลิปที่สองค่ะ
ครับ
ที่มาตามคุณแม่เนาะค่ะ เลขคุณแม่เข่าค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เพิ่นให้หกสามเนาะค่ะ เพิ่นให้มาอายุคนหูจักหกสาม เข่าของคุณแม่เนาะค่ะ ผู้ใดกลับคือใดเต็มๆค่ะ งวดนี้มาตามต่อค่ะ ฝันครั้งที่สองของงวดนี้เนาะค่ะ คุณแม่ฝันจังไดนอ
ฝันมาไปนำทาง ไป ไปนำทางหมู่ก็นั่งเต็มทางดอกหมู่ก็บ่ไปนำดอก แม่ก็ไปผู้เดียว
ค่ะ
มันเป็นคืออุโมงค์มันเป็นคือหลอดอุโมงค์ไป แม่ก็ไปผู้เดียวแม่เนาะแม่ก็หลอดไป หลอดไปผู้เดียว บัดนี้หลอดไปแล้วไปแงนหน้าขึ้นมาเห็นเด็กน้อยผู้สาว
อืม
เห็นหน่อยผู้สาวมันขอเงิน
ค่ะ
มันว่า แม่ใหญ่หนูขอเงินแน่มันว่า หนูขอเงินแน่สิบบาท
อืม
มันว่าจักมันบาทสิเอาไปซื้อหยังดอกตัวนี้ยายจื้อบ่ได้
ค่ะ
บาดนี้ยายก็เลยว่าแม่ใหญ่บ่ให้ สิบดอกแม่ใหญ่สิให้ยี่สิบบาทแม่เลยว่าจังซี่
อืม ค่ะบ่ให้สิบบาทดอกสิให้ยี่สิบบาท
เออสิให้ยี่สิบบาท
อืม ค่ะ
มันก็ดีใจมันก็ตบมือจังซี่
โอ
อีน้อย
้
มันตบมือจังซี่
ค่ะ
คือเด็กน้อยมันอยากได้ของใหม่มันได้มันดีใจล่ะ
อืม ค่ะ
เด็กน้อยนั่นจื้อได้คักๆมันเป็นผู้สาวรุ่นล่ะ
อืม ผู้สาวประมาณจักปีเนาะ
สิบสี่ปี
สิบสี่ปี
อืม
อืม
มันอันใส่หมวกอันผาเนาะคือเด็กวัยรุ่นมันใส่ละ
ค่ะ
ใส่หมวกผา
อืม
ผู้สาวผู้นั้นนั่น เป็นผู้สาวประเทศลาวเขาจะขึ้นไปฟังทั้งเขา
อ๋อ เป็นสาวลาว
เป็นสาวลาว
อื ม
เขาจะขึ้นไปฟังทั้งเขาคุณ
ค่ะ แต่ในความฝันหูแนวนั้น
หูแนวนั้นหูว่า
โอ้
มันเป็นคือปราสาท
อืม
เพิ่นขึ้นไปนะเพิ่นนั่งที่สูงกว่า กว่าแม่อีก
นั่งสูงกว่าแม่อีก
อืมหันแน่แม่แน่ขึ้นไปมันสิเป็นคือจังบันไดสามขัน
อืม
บันไดมันสิเป็นบันไดปูนนั่นนะ
ค่ะ เป็นบันไดขึ้นไปข้างเทิง
อืม
แล้วก็เป็นปราสาท
อืมมันจะเป็นผักเป็นผักสามผักขึ้นไป
ค่ะ
บ้านนี้แม่ก็ลอดอุโมงค์เข้าไปเห็นหน้าเหินมันนั่งอยู่เทิง
โอ้
อีผู้สาวนั่งอยู่เทิง
ค่ะ
ไอ้เงี้ยแงนหน้าขึ้นปั๊บมันก็ขอเงินปับหรอก
โอ้
แม่ใหญ่หนูขอเงินนะแม่ใหญ่แน่มันว่า
อืม
ก็ยืนเว้ากับมัน สองคน
ค่ะ ฝันมื้อใดนี่
ฮะ
ฝันมื้อใดคุณแม่ฝันนี่
ฝันเมื่อก่อนนี่
ฝันมื้อก่อนเนาะ
อืม
ค่ะมื้อนี้เช้านี้กับบ่าวทองพูนนี่มาตามคุณแม่
อืม
มื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะค่ะ
ครับวันอังคารวันอังคารที่ยี่สิบสามครับ
วันอังคาร ที่ยี่สิบสามค่ะ
ครับ
มาตามคุณแม่ คุณแม่ฝันมื้อก่อนเพิ่นว่า
อืมฝันเมื่อก่อน
ฝันสั้นๆซ้ำนี่บ่คุณแม่
ฮะ
ฝันสั้นๆซ้ำนี่บ่
แม่ก็ฝันบ่ยาวยังว่า
อืม
ฝันว่าตาเห็นผู้หญิง
เออ
ผู้สาววัยรุ่นเนาะอายุประมาณสิบสี่ปี
เออ สิบสี่ปี
เพิ่นยืนอยู่เทิงว่าซั่นอันเป็นอยู่เทิงน่ะเป็นเป็น
เออเพิ่นอยู่เทิงมันเป็นคือปราสาทนี่
เป็นคือปราสาทโอ้
เออ ฮู้ว่าเพิ่นเป็นสาวฟังพุ่น
ค่ะ
เพิ่นนุ่งกางเกงกันเป็นกางเกงยีนสีเก่าๆ
อืม
ครับ
แน่ดอกเพิ่นพันขามันขึ้น
ค่ะ สาวฟังลาวเนาะ
เพิ่นขอเงินแม่พร้อม
สาวฟังลาว
อืม
มาขอเงินน้ำ
อืมขอสิบบาท
น้ำแม่
แต่ว่าแม่ให้ยี่สิบบาท
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ให้หนูขอเงินแม่ใหญ่แน่สิบบาท
ค่ะ
อืม
แม่ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ให้สิบบาทหรอกแม่สิให้ยี่สิบบาทแม่ใหญ่ว่าจังซี่
ค่ะ
อืมแม่ก็พันซ้ำนี่ล่ะบ่ได้พันยาวดอก
ฝันสั่นๆเนาะ
อืม
บาดนี้แนวทางเด้บาดนี้คุณแม่ คุณแม่สิให้ตัวใดน้อ
โอ้ยแนวทางบ่
ค่ะ
เป็นศูนย์หนึ่งแล้วศูนย์หนึ่งศูนย์สองบ่
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองที่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเนาะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง คุณแม่ คุณแม่สิให้ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง แต่ว่าบ่ให้บ่บ่ได้ให้หนึ่งศูนย์สองศูนย์แม่นบ่
แม่น แม่น
กลับเอา
ก็คือเน้นศูนย์หนึ่งศูนย์สองแต่ว่าหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์ให้กลับเอา
แม่น
อืม ค่ะ
กะเด็กน้อยนะกะผู้สาวเพิ่นก็ได้สิบสี่ปี
ครับ
ค่ะ เอาหนึ่งสี่นำบ่คุณแม่ค่ะ
แม่นแม่น
หนึ่งสี่
อืม
เพิ่นก็ได้สิบสี่ปี
ค่ะ มีอีกบ่
บ่
ให้ซ้ำนี่
จ้า
อืม
จำนี่
บาดนี้สิบกับยี่สิบบวกใส่กันมันสิบ่เป็นสามสิบบ่ล่ะคุณแม่
มันก็เป็นสามสิบอยู่กะแล้วแต่
อืม
เอฟ ซี เพิ่นสิตัดเล่นนะ
เดี๋ยวแต่เพิ่นสิตีเอาเนาะถ้าว่าสั่น
แล้วแต่เพิ่นสิตีเอา
ค่ะ
แม่น
ก็บ่แน่เนาะค่ะ
ก็บ่แน่เพิ่นสิมา
ผู้สาวขอคุณแม่สิบบาทเนาะ
แม่น
แต่ว่าคุณแม่ว่าสิให้ยี่สิบบาท
แม่น
ค่ะ ถ้าเอาสิบบาทกับยี่สิบบาทมาบวกใส่กันก็สิเป็นสามสิบ
แม่น
ก็บ่แน่อาจจะ
อาจสิมาตัวเก่าอีกก็ได้จักแล
อาจจะมาตัวเก่าก็ได้เนาะคุณแม่ก็บ่แน่ค่ะ
้วบอกนำเลขเนาะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะวิเคราะห์พิจารณาเอาตีเอาค่ะ
เป็นแนวทาง แม่น อืม
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งกับสาวเด็กหน่อยเนาะเด็กหน่อยเด็กหน่อยซ้ำว่าเป็นผู้สาวซะ
แม่น ผู้สาวล่ะล่ะ
ค่ะ ผู้สาวสิบสี่ปีนี่ผู้สาวอยู่เทิงๆคุณแม่อยู่ทางใต้
แม่น แม่ก็แม่ก็อยู่ทางไกลแต่แง้นเบิ่งหน้าเขาจังซี่อยู่
อืม กะตีเอาค่ะท่านผู้ชม
ตีเอา
ว่า สิเป็นตัวไหนเนาะแต่ตัวเลข
สิเป็นตัวใด
คุณแม่ก็ให้มาแล้วก็คือหนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเนาะ
แม่น แม่น แม่น
ค่ะหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหรือสิติดศูนย์สามไว้นำ
ครับ ศูนย์สาม
ก็ได้เนาะ
กันไว้นำก็ได้
กันไว้นำเนาะ
แม่น
ศูนย์สามสามศูนย์กันไว้นำค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
แม่น
บ่ติดหนึ่งเก่าจักชุดจักตัวหนึ่งสาวหนึ่ง
ก็เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าคุณแม่เป็นผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
แม่น
หนึ่งเก่าหรือว่าเก่าสี่
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เก้าสี่ไปจังซั่น
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอาเนาะคุณแม่มันหลายโตให้เพิ่นตีเอาวิเคราะห์เอาค่ะ
แม่น แม่น มันหลายตัวโพดเนาะ
ค่ะเอาตาตัวที่เขาบอกมานี่ละ
เอาแต่ตัวซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
หลักๆก็คือหนึ่งสี่เนาะ
ค่ะ
พอฝันเห็นผู้สาว ผู้สาวนี่ครับเป็น
แม่น
ตีจากตามหลักก็คือมีหญิงน้ำสีเนาะคุณแม่เนาะเพิ่นมีผู้เดียวอยู่เทิงๆเนาะ
น้ำสิ มีผู้เดียว
อาจจะเป็นหนึ่งสี่
ค่ะ อาจจะเป็นเลขบุญก็ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงๆสูงๆพุ่น
สิเป็นบุญ มันอยู่สูงๆปราสาทพู้น
ค่ะ
แม่กับซ้ำนี่ล่ะความฝันแม่ก็ได้
ค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอบคุณแม่แสงหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่แสงคลิปที่สองค่ะท่านผู้ชม คุณแม่แสงฝันเห็นเด็กน้อยอายุสิบสี่ปี มาขอเงินคุณแม่แสงสิบบาท คุณแม่แสงก็ว่าเอาศูนย์หนึ่งค่ะท่านผู้ชม ให้เงินเด็กน้อยยี่สิบบาทศูนย์สองแล้วก็เงินสิบบาทกับยี่สิบบาทร่วมกันก็เป็นสามศูนย์กันไว้นำแน่ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่แสงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนอกค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมระทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ